I gotta eat, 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 eat.
Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคนก็วันนี้ที่แรกที่เราไปนะคะก็คือหอประชุมผู้นำเอเปกโมรีมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมงแดด แรง
อาคารนูริมารูเป็นอาคารรูปทรงกลมที่ตั้งอยู่ริมทะเลสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการจัดงานประชุมผู้นำเอเปกเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน คศ 2005 โดยมีผู้นำจาก 21 ประเทศในเอเชียแปซิฟิกที่มารวมตัวกันค่ะปัจจุบันเป็นอาคารอนุสรณ์ของการประชุมในครั้งนั้นและใช้เป็นศูนย์ประชุมนานาชาติในวาระต่างๆ รวมทั้งจัดงานแสดงผลงานที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมต่างๆของเกาหลีค่ะ อาคารนูริมารูเอเปกมีไฮไลท์อยู่ที่ระเบียงชมวิวบริเวณชั้น 3 ซึ่งหันหน้าเป็นมุมกว้างออกไปทางทะเล ทำให้มองเห็นเกาะออยุกโดและสะพานควางกันที่สวยงามอย่างเห็นได้ชัดเจน อยู่ใกล้กับชายหาดแฮอุนแดที่นี่จะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แล้วก็จะปิดทำการทุกวันจันทร์แรกของเดือนค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเลือกซื้อชุดเครื่องนอนเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้นี่เลยค่ะซีซ่าลิฟวิ่งใช้เส้นใยในการถักทอถึง 15,400 เส้น กันไรฝุ่นได้ถึง 100% เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Sky Capsule ก็คือเราจะนั่งไปอ่ะรอบหนึ่งนะคะ ขากลับน่าจะแบบให้เดินเล่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปข้างบนกัน รอบของเราจะเป็นรอบ 11โมงครึ่งอันนี้เราขึ้นไปอ่ะรอบหนึ่งมันประมาณ 20-30 นาทีโดยประมาณนะคะของเราที่ไกด์ก็คือจองอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างบนกันค่ะ
sky capsule Haeundae Blue Line Park ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพหรือว่าเคยมาแล้วนะคะ หรือเราเรียกกันว่ารถไฟปุ๊กปิ๊กนั่นเอง เป็นรถไฟไซส์มินิสีสันสดใสค่ะ เรียกได้ว่าถ้ามาปูซานแล้วไม่มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ โดยรถไฟนี้นะคะจะวิ่งเลียบชายหาดเริ่มจากสถานีมิโป หรือว่าใครจะนั่งสลับสถานีกันก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งวิวที่จะได้เห็นนะคะก็จะเป็นบรรยากาศริมชายหาด มีแลนด์มาร์คสวยๆของปูซานอย่างสะพานกวางกัน สะพานที่ยาวเป็นอันดับ2ของประเทศค่ะ 1 คันจะสามารถนั่งได้ 4 คน โดยสีสันของรถจะมีแดงเขียวเหลืองแล้วก็สีน้ำเงิน ตอนนี้มีลายการ์ตูนด้วยค่ะ ส่วนใครที่เตรียมแผนเที่ยวไว้แล้วอย่าลืมปักหมุด sky capsule ตรงนี้ไว้นะคะ บอกเลยว่าต้องมาจริงๆ
ตอนนี้เราลงจาก sky capsule เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากอีกสถานีหนึ่งแต่ว่าสถานีนี้น่าจะเป็นสถานีนิโปสถานีหลักที่สามารถซื้อตั๋วได้นะคะ ราคาตั๋วที่เราเช็คเมื่อกี้มันประมาณ 30,000 วอน 2 คนนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือสามารถเช็คในเว็บไซต์ได้อีกทีหนึ่งนะคะ เราไม่ชัวร์เรื่องราคาเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ร้านหมูย่างทางทัวร์เขาจัดมาให้เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวที่นี่จะเป็นหมูย่างเนาะ แล้วก็เราอยู่ในห้างอันนี้มันเป็นห้างอะทุกคนแต่ว่าเหมือนมันเจ๊งเพราะว่าช่วงเจอโควิดนะคะ อันนี้อนาคตน่าจะคนเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเขากำลังปรับปรุงค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวกัน อันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคนก็มีเครื่องเคียงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อันนี้อะไรนะกิมจิปลาหมึกเหรอ
นี่กิมจิ
อันนี้กิมจิ อันนี้กิมจิปลาหมึกหน้าตาจะเป็นแบบนี้
นี่สาหร่าย
แล้วก็ สาหร่ายที่เขาบอกว่าเอาไว้คลุกกับข้าวนะ
กับข้าว
อร่อยเหมือนส้มตำบ้านเราหรือเปล่า <laughs> อ๋อหมูเยอะมาก หมูไม่อั้น ทุกอย่างคือไม่อั้นนะคะ กินได้เลย ขออนุญาตชิม ปลาหมึก อร่อย สาหร่ายข้าวนะคะ ทุกคนที่เราโรย คือเหมือนสาหร่ายไอ้ที่พี่เมย์ขายอะ กิมจิ
มัน
<laughs> ไม่พอใช่ไหม
เอาผัก กินเอาอะไรเอา
ก็ ใบงา
เอาลงด้วยจ้า ควันมาแล้ว หาต้องท่าไหน
เราจะมาชิมหมูย่างกันนะคะ
เอาไว้เรา
จิ้มกับ
ไม่มากอ่ะ
มันนุ่มมากเลยอ่ะ มันก็ไหม้แล้วด้วย เราได้ทำการ ขอบหมูนะคะ
สมาชิกครับสาหร่ายเกรดพรีเมียมนะฮะนี่นะ ใครอยากได้ผมใส่ถุงให้เอาพี่สองนะโอเคยังไม่จ่ายตังค์เขา เดี๋ยวเดินไปก็ไปจ่ายตังค์เขา
เอาสี
อันนี้สองโทษทีนะครับ อันนี้สอง
ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัด Haedong Yonggungsa ค่ะ ตอนนี้เราเดินถึงที่ วัด Haedong Yonggungsa แล้วนะคะเดี๋ยวจะไปขอพรกัน ที่นี่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งตัวเหมือนเมืองไทยนะคะ ทุกคนทุกคนอาจจะเห็นเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ก็เขาไม่ได้ถือนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศใดๆ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะไปค่ะ
วัด Haedong Yonggungsa ทางเข้าวัดจะมีที่จอดรถ ใครที่เช่ารถมาก็เอารถมาจอดด้านในได้ ส่วนด้านหน้าก็จะมีร้านขายเครื่องรางของขลัง ร้านขายของที่ระลึก ร้านขายอาหารของกินเล่นค่ะ เดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเจอทางเข้าวัด ตรงนี้จะมีรูปปั้น 12 ราศีให้ไหว้สักการะกันก่อนเข้าวัดนะคะ วัด Haedong Yonggungsa เป็นหนึ่งในวัดพุทธเก่าแก่และมีชื่อเสียงของเมืองปูซาน ตั้งอยู่เลียบชายฝั่งแนวโขดหินทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองปูซานค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1376 และได้ทำการบูรณะอีกครั้งหนึ่งในปี 1970 วัดส่วนใหญ่ของเกาหลีจะสร้างอยู่ในหุบเขาหรือว่าในป่า แต่วัด Haedong Yonggungsa เป็นหนึ่งในไม่กี่วัดสร้างอยู่ริมทะเล อีกทั้งยังหันหน้าของวัดออกไปทางทะเล ทำให้เป็นภาพที่สวยงามและแปลกตาไม่เหมือนวัดอื่นๆในเกาหลีค่ะ ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองปูซาน นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวด้านบนที่สามารถมองเห็นวิวของวัดและวิวทะเลได้แบบ 360 องศา แถมยังเป็นแลนด์มาร์คในการชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่สวยงามค่ะ วัดนี้ชาวเกาหลีนิยมมาชมพระอาทิตย์แรกของปีในวันขึ้นปีใหม่กันด้วยนะคะ โดยเชื่อว่าจะทำให้โชคดีและมีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆตลอดปีเลย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัด Haedong Yonggungsa นะคะ คือในช่วงเดือนเมษายนที่วัดจะมีดอกซากุระบานให้ได้ดูกันด้วย ซึ่งดอกซากุระของเกาหลีก็จะไม่ได้หาดูได้โดยทั่วไป เลยเป็นอีกหนึ่งช่วงที่วัดนี้จะคึกคักเป็นพิเศษ ส่วนช่วงที่เรามาก็คือจะเป็นช่วงเดือนกันยายน อากาศก็จะไม่ค่อยต่างจากบ้านเราเท่าไหร่ แต่ข้อดีคือถ่ายรูปยังไงก็สวย
ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3 ทุ่ม ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์จุกซองนะคะ
โบสถ์คริสต์จุกซองเป็นวิหารคาทอลิกที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของฉากในละครเรื่อง Dream ทางช่อง SBS ในปี 2009 ค่ะ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดในเมืองปูซาน เป็นโบสถ์ที่พื้นหลังเป็นวิวธรรมชาติอยู่คู่กับประภาคารสีขาว นอกจากนี้ก็สามารถโพสท่าปังๆหน้าโบสถ์ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่หาดแฮอุนแดตะวันยังไม่ตกดินไป ตอนนี้เราถึงที่หาดแล้วนะคะด้านหลังของเรากว้างๆใหญ่ๆ เมื่อคืนเราพามาดูตอนกลางคืนแล้วเนาะ วันนี้ก็พี่ไกด์มาส่งเราเร็วนะคะ ก็เลยจะพามาดูแสงตอนที่ยังไม่มืดค่ะ
Hey, it's me.
แต่ว่าไม่เท่าตอนเย็น ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็วิวสวยมาก เราสั่งหอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็กุ้งก็จะมาแบบเป็นซาซิมินะคะ นี่อย่างเดียวค่ะ อย่างเดียวนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเมื่อกี้อาซูมาเอา ผลไม้มาเสิร์ฟให้นะจ๊ะ นี่ อะไรจ้า วาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มนะจ๊ะ 감사합니다 อันนี้น้ำมันงานะจ๊ะ กับเกลือ เข้าให้ อาซูมาเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหอยเป๋าฮื้อที่เราสั่งนะคะทุกคน ส่วนวิธีกินนั้น อันนี้เป็นซาซิมินะคะ น่าจะเป็นการ จิ้มกับ โชยุเนาะ แล้วก็วาซาบิ อร่อยมาก สด มีกุ้งมาเสิร์ฟนะจ๊ะ ก็คือเราสั่งไป2อย่างนะคะทุกคน กุ้งทั้งหมด8ตัว ก็จะมีเป็นซาซิมินะคะ แบบนี้ เอาล่ะ เริ่มได้ เดี๋ยวเราจะรับทาน นอนจุ้นนะฮะ เคย กุ้งซาซิมินะคะทุกคน แต่ว่าคือถ้าบ้านเรามันก็จะแบบกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ครั้งหน้าสัญญาว่าจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย อืม อืม ร้อน ตอนนี้เราอยู่อีกร้านหนึ่งถัดมานะคะ ก็จะมีโอเด้งเนาะ มีต๊อกบกกี มีไก่ แล้วก็เหมือนเดิมเบียร์ <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมโอเด้งก่อนนะฮะ ตรงนี้อยู่ติดกับหาดแฮอุนแดเลยค่ะ ก็ปกติทั่วไปจะชิมนะ เฮ้ยยุ่งมาแล้วอ่ะทุกคน เราจะมาชิมต่อ ที่นี่เขาจะเสิร์ฟแบบ ใส่ถุงนะคะทุกคน ใส่ถุงครอบจานไม่ต้องล้างจาน แต่เปลืองถุงนะฮะ ต๊อกบกกี เป็นอะไรที่ ซันโฮชอบมาก <laughs> อร่อย มันมีรสเผ็ดนิดนึงด้วยนะ แต่ไม่เผ็ดมากกินได้ แป้งอาจุมานุ่มๆ มาเกาหลีต้องกินต๊อกบกกีนะคะทุกคน